แล้วครับ ไกด์นำทางกลับมาหาพวกเราแล้วครับ แล้วกลับทางเดียวกับเราด้วยครับ วิลสัน มาส่งอะครับ โอ้วิลสันถ่ายรูปกันหน่อย เอ้ย วิลสัน วิล วิลสัน อ่า โอ้ไปหาป๊อปเฉยเลย นี่นะครับเพื่อนๆ ต้นผีเสื้อไอ้ไม่ใช่ต้นผีเสื้อ ผีเสื้อเยอะมากเลย ชอบ เออ อ่า เออ อันนี้แบบว่า ไม่ได้แช่น้ำแต่ก็แบบอาบเหงื่อต่างน้ำเลยครับเพื่อนๆ ดู สวยจัง โอ้ ว้าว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  ชอบ
เมื่อกี้ไอ้ดำปืนเนี่ยมันวิ่งมายอมขี่หน้าป้ายเลย
เดี๋ยวนะนี่เขาก็นำทริปกรุ๊ปมาอีกแล้วครับ ดูดิ ใครมาก็พาไปเที่ยว เจ๋งจังเลย